Update stock มาอีกแล้ว ว่างงานช่วงนี้ ซีวิกยังอยู่นะซีวิก1เอ้ย09นะครับ180,000 180,000ออโต้ 1.8e ออโต้ rare item rare item เพิ่งมาล้อยัง ฝุ่นฝุ่นอยู่เลย เพิ่งมา ไม่รู้ว่าขายหรือเปล่า ไม่รู้ว่ากี่บาท ไม่รู้ว่าปีอะไร ขายดูเฉยๆ <laughs> Rare item rare item สะสมได้นะคันนี้ราคาไม่ลงละ สะสมได้เลย ขอเฮียผ่อนขับได้ไหมเนี่ย เท่มากอะ V8 E 200เหลือเท่าไหร่นะ499ราคาคุยได้นะมา ราคาลดลงได้ มาคุยได้นะ คุยหน้ารถคุยหน้างาน E 200ครับ499คุยได้เบนซินล้วน คันนี้อะไรอ่ะ เดี๋ยวมาคันนี้ เขาใหม่180,000นะครับ โตโยต้าวิท7ที่นั่ง180,000สวยกิฟ เดิมเดิมเดิมนะครับ เบาะหนังเบาะหนัง นะครับเบาะหนังไม่ซันรูฟ Q นะครับ Q 2.0 Q เบาะหนังไม่ซันรูฟผมก็ซื้อคันนี้แหละคัน เมื่อ20 ปีที่แล้ว04อ่ะ 04 ซื้อวิทขับแล้วโอเท่มากนะครับ เท่าไหร่1,250,000ยังจำราคาได้เลยตอนนี้เหลือเท่าไหร่ละ180,000 180,000ถูกๆ Fortuner 299ยังอยู่นะเบนซิน06นะครับเบนซิน06ยังอยู่นะเบนซินออโต้06เอาไปติดแก๊สได้เลย นะครับอันนี้ก็202,000คันนี้ เอ้ย299คันนี้ สเปซวากอน7ที่นั่ง299 Minor Change สวยๆ299นะ มาดูกันได้มาดูกันได้ผ่อนได้อยู่นะรู้สึกปี09นะผ่อนได้อยู่ อันนี้ก็ E 200 499 449,000 บาทผ่อนได้ ราคามาคุยได้อีกนะราคามาคุยหน้ารถได้ หรือโทรมาบอกก็ได้ว่าไหวเท่าไหร่อะไรเงี้ย มาดูกันได้ นะครับ ไฮบริดไฮบริด ไฮบริดไฮบริด อันนี้เหลือเท่าไหร่ ตอนนี้เหลือเท่าไหร่คันนี้ไฮบริดเดี๋ยวนี้เหลืออยู่เท่าไหร่699อะไรประมาณนี้เนาะ ราคาไม่อยู่ไม่เหลือแล้วนี่ก็69อันนี้ก็699เนี่ย ราคาคุยได้นะ มาคุยหน้ารถ นะครับ จะซื้อจริงมาคุยหน้ารถได้จัดไฟแนนซ์ได้เลยทำกรุงศรีมาเลย นะครับ699คันนี้จัดได้เต็ม699ฟรีดาวน์เลย นะครับเบนซ์คูเป้ด้วย คันนี้เท่าไหร่203,000ลดได้อีกลดได้อีกมาคุยได้นะราคาออโต้นะ ออโต้คุยราคาได้อีกนะ ลดให้ได้ลดพิเศษ ลดกระหน่ำ คันนี้299นะครับ E 200 299คันนี้เท่าไหร่ 6-7 หมื่นป่ะ ออโต้หมดนะออโต้ คันนี้ออโต้เนี่ย E 200ออโต้เหมือนกัน004นะครับ299นะครับราคาคุยได้อีกนะอยากได้มาคุยได้อีก อันนี้จะแพงหน่อยอันนี้น่าจะ อันนี้เขาเป็นเบนซินล้วน นะครับ เบนซิน E 300เบนซินล้วน เท่าไหร่นะคันนี้ น่าจะเป็น799ป่ะ นะคันนี้เขาฝากขายอะ ตั้งสูงหน่อย แต่ราคามาคุยได้นะครับ คุยได้หมดพวกนี้นะครับ ราคาคุยได้หมดสีดำเราก็มี E 200 BlueTEC Hybrid E 300 E 300 BlueTEC Hybrid คันนี้ประโย308ป่ะ คุยได้นะราคาคันนี้ตั้งไว้อยู่ประมาณ226นะฮะแต่แล้วลดได้มาคุยได้ คันนี้500,000กว่าอ๋อเปิดประทุน 307 cc เปิดประทุน นะครับราคาคุยได้มาคุยนะ ตอนนี้ตั้งไว้500,000กว่าบาท น่าจะปรับลงได้อีกนะครับอยากขายนี้299ปี06 S 300ปี06นะครับ วิทย์ก็ยังอยู่เลย7ที่นั่งอันนี้เท่าไหร่199ขายมั้งตัวเนี้ย <laughs> อันนี้เป็นได้เชน B 06ไม่ได้เชนนะ199น่าจะได้แล้วล่ะ นะมาคุยดู นะครับ เรือ Ford Ranger 3.2 Wildtrak ขับ4ท็อปสุด 3.2 ออโต้ 6 สปีด Wildtrak นะครับ 3.2 ออโต้ อันนี้ตั้งไว้600,000กว่า 650,000นะแต่ราคาคุยได้มาคุยนะ 600,000ก็ขายมั้ง <laughs> คันนี้ดาว 80,000 ผ่อน 200,000 กว่าบาท ถูกถูกนะครับเปลี่ยนสัญญากรุงศรีได้ดาว 80,000 ไม่เสียดอกเบี้ย ถ้ารถ 300,000 กว่านี้จัดไฟแนนซ์เสียดอกเบี้ย100,000 กว่าบาทนะ อันนี้ไม่เสียดอกเบี้ยแล้ว นะครับดาว 80,000 ผ่อน 200,000 กว่าบาท นะครับถูก เหลือผ่อนประมาณเท่าไหร่2 ปีมั้ง งวดละ 7,800 อันนี้มาใหม่เหมือนกันไฟยก BM ไฟยกมาใหม่ คันนี้อยู่นานแล้วคันนี้เท่าไหร่นะ 400,000 กว่าบาทอันนี้399ก็ขายมั้งรู้สึกออโต้นะ ออโต้4ประตูออโต้6 สปีด 2.2 High Rider นะครับ4ประตูออโต้นะคันนี้ สีแดงสวย ไม่มีใน ที่อื่นไม่มีอ่ะ <laughs> สีแดง อันนี้ก็299นะครับมาคุยกันได้ราคา Fortuner มีเยอะ Fortuner มีเยอะ Fortuner มีเยอะเห็นไหม Fortuner มีเยอะออโต้ คันนี้ดีเซล เบนซ์ก็มาใหม่เบนซ์มาใหม่ นะครับ E 200มาใหม่นะครับ อันติสอยู่นานแล้วคันนี้มาซื้อกันหน่อย นะครับ 200,000 กว่าบาท นะครับมาคุยมาดูได้มาต่อราคาได้ จัดเฟนผ่อนได้นะคันนี้ นะครับอันติส 200,000 กว่าบาท มี2คันด้วย แต่คันนี้ถูกคันนี้ 190,000 คันนี้ 190,000นะครับผ่อนได้มาดูได้นะ สีดำด้วย แม็กยางใหม่สวยเลย นี่ 1.8 ETRD Sportivo โอ้โหมาเต็มเหนียว นะครับ เนี่ยพวกนี้199มาคุยได้หมดเลยนะเนี่ย E 280คุยได้เนี่ย199มาคุยได้เนี่ยคันนี้มาใหม่ยังไม่ ขัดไฟเลย 199อันนี้ 99,000 มาใหม่เหมือนกัน มาคุยกันได้มาคุยกันได้ <coughs> คันนี้เท่าไหร่ 420,000นะครับปี16ได้นะรู้สึก แจ๊สไม่มีแล้วนะรุ่นใหม่ไม่มีแล้วนะแจ๊ส ต้องมาซื้อที่เราที่นั้นต้องซื้อมือสองเท่านั้น <laughs> มือหนึ่งไม่มีแล้ว แล้วไม่ผลิตแล้วด้วยนะครับอันนี้ก็ 200,000 กว่าบาท 220,000ราคาคุยได้อีกนะครับมาคุยได้นะ200,000คันนี้เท่าไหร่ 420,000คุยได้ราคามาคุยได้อยากขายอยู่นาน นะครับ อันนี้ปีสวิฟปี2010ชุดแต่งพิเศษ สวยๆนะครับ 220,000นะครับราคาคุยได้อีกนะ มาคุยราคาหน้ารถนะครับอยากต่อราคามาคุยหน้ารถได้เลย นะ วอลโว่199คันนี้04เบนซิน สวยนะมาคุยกันได้ XC 90นะจ๊ะ update stock Nissan Note ปีใหม่เลยเนี่ย 21 22 อะ299 ออโต้นะ ปีใหม่กิฟเลยรถสภาพสวยนิ้ง นะครับ299 PT 50 Pro นะครับเกียร์ธรรมดานะคันนี้2399 399,000 บาท สวยไหม นะครับ V-Cross มี2คันขาว1ดำ1 600,000 นิดๆนะครับ ออโต้ 3.0 ขับ 4 ออโต้ 600,000 นิดๆเหลือ2คันละหมดละ XL7 400,000 กว่าบาทอันนี้ปีใหม่ใหม่กิฟเลยปี 21 22 เลยอะ ใหม่กิฟเลย สภาพดีหน้าหลังเดิม ราคา 400,000 กว่าบาท 400,000 หน่อยๆ Forester 400,000 กว่าบาท อเมล่า399นะคันนี้ปี 21นะ399ดูกันได้มาดูกันได้ ออโต้นะ 1.0 เทอร์โบ V-Cross Focus เทอร์โบ 399 Focus เทอร์โบ หมดแล้วนะเหลือคันเดียวแล้ว สีขาว Focus เทอร์โบ ตัว push start นะ ใช่ไหม ตัว push start Pajero Sport 89 809,000 GT Premium 2.4 GT Premium ฝาท้ายไฟฟ้า ถ้าตัวธรรมดามัน 700,000 กว่าบาทอันนี้8อันนี้มันเป็นพรีเมียมไง89 809,000ไม่ค่อยมีหรอก Forester V-Cross มี2คัน 600,000 หน่อยๆ 601,000 602,000 ประมาณเนี้ย ออโต้ด้วยนะ มีขาว1ดำ1มาดูกันได้ ไททันขับ4 649,000 บาท ขับ4นะครับ สวย สีดำ เทาดำ นะ มีสีส้มด้วย เดี๋ยวขายคันนี้ก่อนแล้วกันนะ คันนี้มันสวยแล้ว ขัดสีฉวีวรรณเรียบร้อย แต่รถหน้าหลังเดิมนะ หน้าหลังเดิมสวยไหม เบาะเบอร์สวยกิฟ ขับ4ออโต้ แคมรี่เหลือเท่าไหร่แล้วเนี่ย ดาว 80,000 ใช่ไหมผ่อน 300,000 ไม่เสียดอกเบี้ยแล้วนะไปจัดใหม่นี่ ดาว 80,000 ผ่อน 300,000 ไปจัดใหม่นี่โอ้โห ดอกเบี้ยเป็นแสนอ่ะ อันนี้ไม่ต้องเสียดอกเบี้ยแล้วผ่อนต่อได้เลยเปลี่ยนสัญญากรุงศรี ดาว 80,000 ถูกๆเหลือผ่อนอยู่เท่าไหร่เอง 200,000 ปลายๆมั้ง36 งวด Highlander ขับออโต้นะคันนี้ 500,000 กว่าบาท 500,000 กว่าบาท รถเทีย 500,000คูเป้ ถูกเหลือ500,000แล้วมั้ง <laughs> มาดูกันได้ 500,000 เปอร์โย RCZ เหลือเท่าไหร่นะ เปอร์โย RCZ เหลือ89อะ ไม่น้อย Accord ดาว 80,000 เนี่ยเสียงดีไหม ดาว 80,000 BM 320D มีขาวหนึ่งดำหนึ่ง 1,690,000 ขาวหนึ่งดำหนึ่งไม่น้อย ไม่มีชนหน้าหลังเดิม 1.3 ล้าน 1.4 ล้านมันก็มีนะแต่ไม่รู้สภาพนะของเรานี่มันหน้าหลังเดิมไม่น้อยไงไม่ 6-7 หมื่น นะครับ 1,690,000ไม่แพงหรอก นะซื้อสภาพ นะซื้อสภาพดีๆไปดีกว่านะซื้อ เบนซ์ เปิดประทุน เหลือ1.79 ล้านแล้วนะจาก2 ล้านกว่า <laughs> ขายโลสต็อกแล้ว 1.79 ล้านเปิดประทุน ไฟใหม่ หน้าแท้นะไม่ได้หน้าแปลงนะเนี่ยหน้าแท้ เปิดประทุนหลังคาแดงมีคันเดียวในเว็บนะเนี่ยรู้สึกไม่มีแล้วอะ เหลือที่ผมคันเดียวละ1.79 ล้าน ทุน1.9 ล้านอะ <laughs> รถเหลือ1.79 ล้าน ขายทุนคืนขาดทุนทุกคันตอนเนี้ย คันนี้อยู่มา2 ปีแล้ว <laughs> เบนซ์เปิดประทุนนี่อยู่มา2 ปีแล้วเหมือนกันนะ ขายขาดทุน บูเทคดีเซน ML 250 บูเทคดีเซน เท่าไหร่นะ1.39 ล้านนะครับ คันนี้ทุนขายเท่าทุนละ เป็นแต่ง AMG ขายเท่าไหร่เนี่ย8-9 แสน เครื่องวางมาใหม่ AMG 300 แรงม้า ไม่ค่อยเหลือแล้วไม่ค่อยทำแล้ว เหลืออยู่ คันสองคันเหลือ M5 อะไรอย่างเงี้ยนะ M5 เท่าไหร่ไม่รู้ คันนี้ออโต้นะ400,000หน่อยๆ นะ400,000หน่อยๆ41 42 43ประมาณเนี้ยไม่แพงแล้ว ขายเท่าทุน คันนี้ก็ปี 21 22 แล้วนะ รถใหม่กิฟเลยอ่ะ รถใหม่กิฟเลยอ่ะเนี่ย400,000หน่อยๆนะครับ อันนี้700,000 790,000ชุดแต่ง TT เวอร์ชัน แม็กสเกิร์ตสปอยเลอร์ ขาย79 790,000 5-6 แสนก็มีนะมันเป็นตัวธรรมดาไงไม่ใช่ตัว GT